ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนะครับบานาน่าคอนโดเช่นเคยนะครับผม ก็ต้องขอโทษจริงๆว่าที่ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่ามีเด็กงานเข้ามานะครับเลย เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ต้องขอโทษและ อภัยจริงๆนะครับ เราจะมาดูส่วนของอ่าเออต้องบอกก่อนนะครับว่าเซิร์ฟนี้ชื่อว่า AmPonZ นะของผมเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ เป็นแนวอ่าฟาร์มแล้วก็ขยันแบบขยันฟาร์มนะครับ เป็นแนว พี วี พี นะครับผม เราจะไปดูส่วนส่วนทุยส่วนของเซิร์ฟกันก่อนนะครับ แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ คิว Drop ครับ แล้วก็ อันสองนะครับฟาร์ม พี วี อี ครับผม อันสามนั่นก็คือ Paintball วี สอง Drop ครับ อันสี่เอ่อ Paintball วี สาม No Drop อนะครับผม อันห้า Lucky Drop แล้วก็หก Safe Zone เจ็ด แล้วก็ Shop Z Server ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ดูทีละเซิร์ฟว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใน เค วี Drop นะครับ เป็นเซิร์ฟแรกนะครับผม นั่นก็คือ เค วี Drop นั่นเอง เซิร์ฟก็จะประมาณนี้นะครับผม กด เอฟ สิบ ซื้อของได้นะครับ กด เอฟ สิบ ซื้อของได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมส่องให้ดู อยากจะเดินให้ไปทั่วถึงนะครับ แต่ขี้เกียจนะครับ ต้องขอโทษจริงๆ เซิร์ฟก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม ตามสไตล์ เค วิว นะครับ เหมือนเดิมเลย เอาไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟที่สองนะครับ นั่นก็คือ ฟาร์ม พี วี อี นั่นเอง เซิร์ฟนี้เท่าที่ผมจำได้ว่าจะยิงกันไม่ได้นะครับผม เอ่อจะเป็นเซิร์ฟฟาร์ม แบบฟาร์มรวมๆนะครับ จะยิงกันไม่ได้ อันนี้เท่าที่ผมจำได้นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาทดลองฟาร์มว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ว่าจะได้ของประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้เราก็ลากผีบอลมาแล้วนะครับ ปิดบล็อกก็ตายนะครับ ก็จะได้ ของประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ บอกเลยว่าดอลลาร์จะได้ศูนย์นะครับ คือว่าต้อง ฟาร์ม พวกผีอย่างนี้นะครับ ถือว่าได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ ได้ประมาณ พันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะเก็บกองนั้นให้ดู ว่าได้เท่าไหร่ ได้แปดพันนะครับ ได้หนึ่งพัน ถือว่า เกินพันหมดนะครับผม พันห้านะครับ ก็ประมาณนี้ ฟาร์มก็ประมาณนี้ครับ ไปเซิร์ฟต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซิร์ฟสามนะครับ นั่นก็คือ Paintball Drop หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า Paintball วี สอง Drop นะครับ อ๋อ ลืมชื่อ ลืมชื่อ ขอโทษทีนะครับผม ก็เป็นแบบแนว ยิงกันนะครับ เป็นแบบ อ่า แนวเพนบอลเลย เหมือนด่านเพนบอลเลย นะครับ ไม่ใช่ก็คล้ายเคียง ใกล้เคียงกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ drop นะครับ การ drop ใครว่างๆก็มายิงกับผมได้ <laughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้ ไปดูเซิร์ฟไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่เซิร์ฟ Paintball No Drop All นะครับผม สังเกตไหมครับว่าบนซ้ายเนี่ยจะมี protect อยู่เป็นเวลานะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ คนที่แบบไม่รู้ว่า protect หมดตอนไหน นี่มันก็หมดละ ถือถือว่ามีเวลาดูก็เยี่ยมมาก อันนี้คือเซิร์ฟ Paintball No Drop นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่เซิร์ฟล็อกกี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนทุกอย่าง อาจจะเหมือนหลายๆเซิร์ฟด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็ประมาณนี้เลยล็อกกี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ colonization ก็จะอย่างนี้ครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง จ้ะ ไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ safe zone นะครับ ก็ safe zone ก็จะประมาณนี้ กว้างๆเลย อันนี้ซ่อมปืน ปกติเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Shop Z นะครับ Shop Z Server ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผม โอเค เซิร์ฟนี้ เป็นที่จริงมันต้องเป็นเซิร์ฟฟาร์มนะครับ หรือว่าโคโลราโดนี่นะครับผม นี่เห็นไหม เยอะแยะเลย แต่อาจอาจจะตั้งชื่อผิดหรือเปล่ายังไงไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟฟาร์มกัน นะครับ ก็จะมามานี้ รับ โอ้ยิงไม่โดนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เซิร์ฟไทยอย่าลืมนะครับว่าเป็นเซิร์ฟฟาร์มนะครับ หรือว่าโคโลราโดนั่นเอง อาจจะเขียนชื่อผิดหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ลืมบอกอย่างนึงนะครับว่าเซิร์ฟนี้ถือว่าดีมากนะครับ เวลาเรา ยิงเสร็จแล้วใช่ไหมเวลาเราจะเก็บของต้องเข้า safe zone ใช่ไหมครับ แต่เซิร์ฟนี้ครับ ไม่ต้องเข้าครับนี่ครับ นี่คือของที่ผมฟาร์มนะครับ นี่ยังไม่ได้เข้า safe zone นะครับ นี่ของที่ฟาร์ม หลายคนก็อาจจะเห็นอยู่นะครับ นี่คือ สามารถเก็บได้ออกมาเก็บได้เวลาเรายิงกับเพื่อนอยู่ใช่ไหมเวลาเราเรากำลังจะเก็บของเราก็ดิดไปนะครับ เก็บของแล้วสามารถลงอยู่ที่เดิมตรงที่เราดิดได้นะครับผม ถือว่าเซิร์ฟนี้ดีมากนะครับ ก็หมดไปแล้วครับกับเซิร์ฟที่ไล่ดูเซิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาส่วนเรามาดูส่วนของข้างนอกกันบ้าง อ่าอย่างเช่นร้านค้านะครับผมว่า ของนี่ประมาณยังไงนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม อาจจะแพงหน่อยนะครับ เพราะเป็นแนว พี วี พี ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอ่อ คนที่เริ่มแรกนะครับ หรือว่าสมัครใหม่นะครับ จะได้ จี ซี ประมาณ ห้าพัน นะครับ ดอลลาร์ศูนย์นะครับ สเกลก็คือต้องฟาร์มนะครับผม ก็วันศุกร์จะแจก ห้าพัน อี พี ตลอดนะครับผม เฉพาะวันศุกร์นะครับ อ่ะ เราจะมาดูส่วนของตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละครก็จะเหมือนเดิมเลย มีทุกอย่าง ปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขออยากให้ทุกคนนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับเซิร์ฟนี้ถือว่าดีมากเลยครับมีน้องชวนน้องมีพี่ชวนพี่มีแฟนชวนแฟนมีเพื่อนชวนเพื่อนชวนมาให้หมดทั้งครอบครัวมาเล่นกันนะครับในเซิร์ฟนี้ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับผม อ่าทางกิจกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับเข้าไปดูในกลุ่มของ Facebook ได้นะครับชื่อว่า AmPonZ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างใต้คลิปนะครับเผื่อใครอยากจะเข้ากลุ่มไปดูกิจกรรมต่างๆนะครับมีแจกบัตรทู กิจกรรมต่างๆที่หลายๆอย่างนะครับ ก็อยากให้ชวนกันมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอ ถ้าพูดจาอะไรติดๆขัดๆไปก็ขอโทษด้วย นะครับผมเพราะว่า ห่างหายไปนานนะครับมัวมีแต่งานเข้ามีแต่งานงานเลยไม่ได้ทำคลิปสักทีนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ